คลิปนี้มี ep สามต่อจากไอเป็ดน้อยตัวนั้นที่มันเกรียนผมนะครับ ตอนแรกผมเปิด ulti กูฟาร์มมาตั้งนานไอแม่ง ไม่เป็นไรนะฮะ Skibidi ยังรออยู่ Skibidi คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ที่ไม่มีใครห้ามได้
ก็ไม่เป็นไรก็รีบร้อนไงไปพบเจ็บ
ไซตามะเป็นตัวที่กากมากนะฮะ ulti กากต้องใช้เลือดก็ไม่รีตอนเปิด ulti คือโคตรกาก
คือข้อเดียวไม้สองปี มันก็คือ
อย่า
ผมมันกว้างดี
มึงกูจะเก็บแต้มไอ้นี่กูขวาง
ตอนที่จะเก็บ ที่จะเข้าห้างตลาด
อะไร
ที่สามคือ
double yes
เขียนมาใช้ก็ดี เวลา
ไม่ต้องมาอารมณ์ดีกับตูนะตอนออกช่องอ่ะ
ช่วง
นี่จริงจังนะ
ตีตีห้า
มันเปิด ulti กันแล้วเนี่ยเนี่ยไออินทัศไอทัชชี่ไอตูดหมึก ไม่ใช่หนูเล็ก
ขึ้นมาให้
แต่มันคือหนูยักษ์ อะไรไอ้ดับ บีดี้ เอ้ยโตโตโต อะไร อะไร ตายไหมน่ะ ตาย มันเปิด ulti เดียวมันเปิด ulti กันตอนนั้นก็ได้เปิดนะ บีดี้ดาบมันชุดเลยไหม ดามี่ มานี่เลย วอลคอมโบนี่แบบนี้ โอ้ยแล้วมันมาเผาอะไรตรงนี้ พูดไม่ออก พูดไม่ออก พูดไม่ออกว่ามึงตามกูมาทำไมอีไอไอหนูยักษ์อดัมทำ ไม่เก็บสแต็กมังกุฎและตามสัญญาจากอยู่ที่โรงเรียน โอ้ย ไอไก่ ไปเลยหลอกทาง มันต่อยอะไรอ่ะ
โอเคไหมไม่เลย
เออเออเฮ้ยจิวมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันโดนมันนู่นนู่นนู่น อยู่ซ้ายมือผม และปุ้ม เราจะไป ฆ่ามัน เอาคืน ไป อืม กระทืบแล้วหาย เฮ้ยอินทัศมันใช้กาโลกาโล โอ้ยเนี่ยเราเกลียดไอ้พวกมันลาสกิลอะ ลาสกิลคือมันตัดสกิลไง จะงัดโต๊ะดีไหมวะนั่นไง โอ้โห ใครโดนเต็มถึงว่าตายแล้วนะ อ้าว เติม เติม ได้ละได้ละได้ละ อินทัศน์เจอมึงเจอมาเห็นคลิปนี้จะดูเบื้องหลังว่าเราทำอะไรไปได้ ถึงโรงเรียนค่อยมาเคลียร์นะ ซี บี ดี ครัวคุณต่อย เอส ซี บี ร้อยหอยย้อย พี่ร้ายเขาทำอย่างนี้ใช่ไหม ไปเลย เฮ้ยมันเปิดอติ แล้วมันหนีเข้าไปตรงนั้นด้วย ก็เนียนสิครับเนี่ยเปิดอันติ อย่างเนียน กี่คิวเนี่ย อันชี่ตายไหมมันไม่ตาย มึงฆ่ากูนักใช่ไหมไอ้ซีบีร้อย ไอ้หนูยักษ์ มันจะออกเกมหนีแน่เลย ไม่ทันหรอก สี่หกเอ้ยสี่ห้า โย่ฝนตกฝนตกไม่ได้ออกไปเล่นออกไปเล่นแค่ ซี บี ดี หอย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 โอ้ ย
มันไม่ใช่จริงนะ
เฮ้ยติเกตเกมไม่เอาอะไรกันเลยค่ะ บึ้ม คลิปนี้พูดไม่หยุดต่อสู้เสียงกับฝนเพราะตอนนี้ฝนเริ่มหยุดแล้ว เออ ไปได้แล้วอันติ เฮ้ยใครกระโต๊ะ นู้น เฮ้ย มันเปิดอันติ อือหือ อินทัศ แกจะว่าไง เออนี่ก็แล้วเราจะพยายามไม่ให้เลือดหมดเหมือนกัน ep สาม ไอ้มันเผาอ่ะมันเผาอ่ะ ใครเข้าใกล้นี่โดนเผาแน่นอนตาย ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งแรงนะฮะ ทันไหมวะทันทันทัน เออ โอ้ย ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน ทำอะไรกันโอ้โหหัวใจจะวายอันนี้หัวใจวายจริง ในเมื่อมันไม่เก็บ stack ให้เราเราก็เก็บ stack เองเลย มี ulti แล้วเอ้ยไม่ใช่มีมงกุฎเอาไว้ เฮ้ย เมื่อกี้ตอนแรกหัวใจจะวายจะ Skibidi เลย ไอ้ถ้าเกิด มงกุฎมันเลือดน้อยนะบอกเลยมันจะมีแต่คนเลง บอกเลย ห้ามเปลี่ยนตัวด้วยตายแล้วตัวนี้กูไม่ถนัด ถนัดแค่ ulti อะ แรง เป็นบริการ Skibidi ใครเลือดน้อยเอาหมด เลย โอ้ยนี่ เราก็ออกตามล่าคนไปเรื่อย มันไปไปไหนวะน่ะ โอ้ยอย่ามาฆ่ามัน มึงจะกระเลงกูอะไรนะอีนัท มงกุฎหาไม่ได้ง่ายๆนะเว้ย กูก็ฆ่าคนอยู่เนี่ยเดี๋ยวถ้ามึงฆ่ากูนะมึงตาย คนอื่นฆ่ากูได้ยกเว้นอีพัท ห้ามห้ามเด็ดขาด เป็นมงกุฎครั้งที่สองแต่ผมขึ้นรูปให้ดูแต่ไม่ไม่เอา อย่า กีบี้ตัวนี้ปวดหัวเลย ไม่เคยเห็นเหรอเก็บอันเตียเก็บอันเตีย โทษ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  อือหือเกือบแตกแต่ไม่เกือบอีกนิดเดียวก็ได้หัวใจ เฮ้ย เลือดเหลือน้อยเหรอ เลือดเหลือน้อยเหรอไอ้คิดจะรอดไปแล้วไง เดี๋ยวดัง ไปสวยเพื่อนไปเลยบุ๊กบุ๊ก จังหวะที่มันเหลือน้อยเนี่ยแหละดี ไอ้ฟอสซิเลียนคูไม่ขยับไปไหนเลย มันผลักเราถอยหลัง ได้ เดี๋ยวสกิบิดี้จะไปหา พอคุณต่อยเตรียมตัวเลยก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลารวมอยู่ในนี้แล้ว อืมสิบเอ็ดคิวและเปิดนะแล้วตอนนี้เปิดนะ ตรงนี้แล้วกัน ไปเพื่อน อือหือ บายล่าต่อล่าต่อ ออกคลิปแล้ววะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่าจะโอเค บายคงลิงสกิบิดี้ ขอบคุณมาก ไอโฟร์ซีเว่นสกิบิดี้ทอยเล็ต เฮ้ย ไปเลยทัชชี่ มันเริ่มมีประโยชน์แล้วตอนเนี้ย ไม่มีประโยชน์แล้วตอนเนี้ย เออผู้ชม บายดัมมี่สกิบิดี้ทอยเล็ต มันตีก่อน อุ้ย เฮ้ยกินครับเปิดอันตี สุดยอด เตะไข่เลยเพื่อน อะไรวะเนี่ยเตะไข่แล้วเตะไข่แล้วปึ้มปึ้ม เฮ้ยมันไอ้กาโร่ มันมีอันติเว้ย เรายังไม่มีเลยอ่ะ นี่ไงพื้นที่เอาไว้เตะไข่ ลูกชิ้นเบิ่มเบิ่มสกิบิดี้เบิ่มเบิ่ม ลูกลูกใหญ่ๆ ลูกชิ้นพาเซมากิไง โคตรใหญ่เลย มันก็คือบาทอุกกาบาต อืม ไป ไม่แปลกใจตรงไหนสกิบิดี้เดินผ่านมา เฮียว คิวอย่างเยอะตอนนี้เป็นเวลา กี่ทุ่มแล้วเนี่ย โอ้โหหกโมงอีบ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะได้ติดแล้ว อือหือ เกือบโดนเกือบโดนชนกำแพง แตกไหมเนี่ย ทัชชี่อยู่ไหนวะ เฮ้ย มันดึงมันจับมันจับ เออใช่วะ แล้วโดนจับเป็นไงวะ พี่ลายข้ออนุญาตชอบตีนะ ตายแล้ว ep หนึ่งไม่พอต้องมี ep สองใช่ไหมเนี่ย ไป แต่ตรงนี้ตรงตัวนี้ โอเคไว้ต่อ ep สองนะฮะตรงนี้แหละ